กลางวันอันร้อนแรงในฤดูร้อนวันหนึ่ง สายลมแทบไม่ไหวติง พื้นดินแห้งผาก และต้นไม้เงียบงัน สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เดินตากแดดมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ขนของมันชุ่มเหงื่อ จมูกแห้ง และท้องก็ร้องคลืดคราด โอ้ ถ้าได้ผลไม้ฉ่ำๆสักคำ จะดีสักเพียงไหนนะ สุนัขจิ้งจอกคิดในใจ ทันใดนั้น แววตาของมันก็เป็นประกาย เพราะข้างหน้ามีเถาองุ่นเลื้อยสูง พวงองุ่นลูกกลม สีม่วงเข้ม สุก น่ากิน ห้อยอยู่เหนือหัว ราวกับยั่วเย้าใจ สุนัขจิ้งจอก ลูบพุงตัวเองเบาๆ แล้วถอยหลังหนึ่งก้าว หนึ่ง สอง สาม ฮึบ มันกระโดดขึ้นไป เต็มแรง แต่พลาด อืม แค่สูงนิดเดียวเอง สุนัขจิ้งจอกคิด มันถอยอีกครั้ง แล้วกระโดดขึ้นใหม่ ก็ยังไม่ถึง ครั้งแล้ว ครั้งเล่า มันพยายาม แต่ทุกครั้งก็พลาดไปเพียงนิดเดียว แรงของมันเริ่มอ่อน หัวใจเริ่มท้อ ในที่สุด มันก็ยืนนิ่ง หายใจหอบ พลางหันหลังกลับ แต่ก่อนจะเดินจากไป มันพูดเสียงแข็งใส่องุ่นว่า องุ่นนั่น คงยังไม่สุกดีหรอก เปรี้ยวแสบลิ้นแน่ๆ ข้าไม่ได้อยากกินเสียหน่อย แล้วมันก็เดินจากไป ทั้งที่หัวใจยังอยากอยู่ คติสอนใจ ปากไม่ตรงกับใจ หมายถึงการพูดอย่างหนึ่ง ทั้งที่ใจคิดหรือรู้สึกอีกอย่าง เหมือนเจ้าสุนัขจิ้งจอกในเรื่อง ที่แม้จะอยากกินองุ่นมาก แต่เมื่อพยายามแล้ว คว้าไม่ถึง มันกลับพูดว่า องุ่นนั้นเปรี้ยว เพื่อกลบเกลื่อนความผิดหวังในใจ หลายครั้งในชีวิตจริง เราเองก็อาจเคยพูดเพียงเพื่อปกป้องใจ ไม่ยอมรับความล้มเหลว หรือความพ่ายแพ้ แต่หากเรากล้ายอมรับความจริง ด้วยใจอ่อนโยน ก็จะเห็นโอกาสในการเติบโต และพัฒนาตนเองได้มากกว่าการหลอกใจตัวเอง เพราะความซื่อสัตย์ต่อใจ คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง